ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม พบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับวันนี้ วันนี้มา รอดูคุณลุงคุณป้าเขาหาปลาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาตีอวน ล้อมนะครับเดี๋ยวจะไปถามคุณลุงคุณป้าว่าได้ปลาบ้างหรือยัง อ่า เดี๋ยวไปถามกันนะครับ นะครับปิวหาดปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ ปลาเริ่มเข้าวันนี้คลื่นมันเยอะครับคลื่นมันแรง คุณลุงป้าเขามานั่งรออวนกันเนี่ย
แล้วมา
อวน
มาเก่งเลย นั่นนี่
ป้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะ
อ่า
ยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหมวันนี้
ยังยังไม่ลงน้ำมันยังแห้งอยู่
ยังเลยครับยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อน้ำน้ำน้ำมันน้ำมันลง
น้ำมันลงเนี่ยมันกำลังขึ้น
มันต้อง
เดี๋ยว
ออกน้ำกำลังขึ้น
น้ำมันกำลังขึ้นอ่า
เดี๋ยวรอเฝ้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวรอเฝ้ากันไปตามกับคุณลุงป้าเลยว่าวันนี้จะปลาจะเข้าไหมวันนี้
อ่า
นะ นะครับแกรอน้ำอยู่นะครับรอน้ำอยู่
เคย ไม่ใช่ปลาเคยเคย
อ่า ก็คือถ้าน้ำมันขึ้นมาเต็มฝั่งเคยมันจะเข้ามากิน
มันอาจจะมีข่าวอ่า
ทรายใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ปลาตามเข้ามากิน
อ่า
อ๋อ
ตามตามกินเคย
อ่า
อ่า
เคยก็คือลูกกุ้งลูกคล้ายๆกุ้งตัวเล็กๆนะคุณผู้ชมนะครับ
เอาไปทำกะปิอ่ะ
เอาไปทำกะปิอ่าระยอง
อ่าเอาไปทำกะปิที่ขายอะไร
อ่า นี่
เขาเรียกเคยก็ไม่ใช่กุ้งครับเคย
อ่าเป็นเคยอ่ะ
เคยเขาเรียกเคย
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับเดี๋ยวไปดูอวนเดี๋ยวไปดูอวนว่าลุงป้าเขาใช้อวนแบบไหน
อ่าเนี่ยอ้วน
นี่
นู่นนู่น
นี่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 
นู่นในรถ
ปีหนึ่งมันจะมาได้มีได้ครึ่งเดือนที
ปีทีโอ้โหปีละครั้งนะคุณผู้ชมนะ
ครับปีละครั้งปี
นี่นะครับอวนก็จะประมาณนี้นะนะครับ ความถี่
ตาห่างครับก็หลอกเอาหมด
ตาห่างอ่าแล้วก็ผูกใส่ล้อยาง
ครับ
แล้วก็ ถ้าปลามันเข้าในแอ่งเนี้ย
ครับ
แล้วก็จะพายคนก็จะพายอ้อมปิดล้อมไว้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับมารอลุ้น
เข้ามา
วันนี้เราจะมีโชคหรือเปล่าแกบอกว่าน้ำมันยังรอน้ำขึ้นอยู่
เข้ามามันจะลอยแดงครับเคยมันจะลอยแดง
อ่า โอ้ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมๆกัน
เดี๋ยวมีลูกเรือปั๊บปลาวิ่งไล่กัดขึ้นฝูงไล่กัดเคยครับ
อ่าอ่าอ่า ก็คือปลามันตามมากินลูกเคย
ปีมันก็มีสักสักครึ่งเดือนได้ครับปี
ประมาณประมาณช่วงกลางกลางตุลานี่ใช่ไหมหรือว่าต้นตุลาเนี่ยไปไปถึงไปถึงธันวาไหมลุง
เดี๋ยวถึงเดือนที่สองนี้ก็หมด
อ๋อไอ้ธันวานี่ก็หมดแล้วใช่ไหม จากนี้ไปไปแค่เดือนพฤศจิกา ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับวันนี้จะจะโชคจะมีไหมแล้ว
มันจะมี
เดี๋ยวรอน้ำขึ้นหน่อย
มันจะมีเดือนสั่งเดือนสิบไปได้มาถึงเดือนสิบ
เอ่อ
ทีนี้ตกกระพุนอะไรก็ไม่มีครับ
เราก็รอลุ้นกัน เออปกติหาตักกระพุนกันเพียบเลยนะ ปีนี้กระพุนยังไม่เข้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสถ้ากระพุนเข้าเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้อีกทีหนึ่งนะ
แหม เวลาวางเคยที่โอ้โหขัน
โอ้มันมากับเคยนะ
ครับมาเคย
ไอ้กระพุนก็ไม่กินเคย
ได้ คุณมาอาศัยไอ้เคยกับอาศัยกับคุณอะไร
อ๋อ ลูกไอ้ตัวกระพุนนี่นะคล้ายๆสาหร่ายนะแสบๆร้อนๆไปแล้วนะ
ครับบางทีก็ต้องเอาไอ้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 เนี่ยไอ้น้ำส้มอะไรติดมาด้วย
โอ้พอๆกับสาหร่ายก็คือสาหร่ายนั่นแหละไอ้ที่มัน
สงสารคนคน
ไหม้ ผิวหนังคนน่ะ
สงสารผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็ขันเอง
อ่าอ่าอ่า อ่า
บางทีคนก็ถูกระดินไปก็ตายร้อนๆ
ไอ้เขาบอกว่าเอาผักบุ้งทะเลทาทานี่
เออครับผม ใช่
ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถูกอันนี้ถูกใช่ไหม
ครับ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 
ก็คือบรรเทานะครับก็คือใช้ถ้าโดนแมงกะพรุนเนี่ย ใช้ใบผักเนี่ยครับ
ครับพุ่งกันครับครับพุ่งกัน
เออ อ่า
พุ่งที่ให้หมูกินเนี่ย
เนี่ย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 นะครับ เอามาทานี่รอปลาไปพร้อมๆกันคุณผู้ชม เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มเงียบสงบแล้วรอน้ำขึ้นครับตอนนี้น้ำมันลงอยู่
หายเงียบไหม
น้ำมันลงอยู่ เป็นเรือ ลอบปูหรืออวนปูนะครับ เริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะไปขอคุณลุงคุณน้าเขาถ่ายนะครับว่า ได้ปูเยอะบ้างเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาลองลุยไปครับผม ไปเดินไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวไปขอคุณลุงคุณน้าเขาถ่ายครับว่า หมานปูหรือเปล่า นะ ไปทางโน้นนะครับ นี่นะครับ มาครับ ไปดูกันครับว่าคุณน้าเขาได้บ้างนะครับ มาดูกัน สูงจอมสูง นะครับ เป็นเป็นรอบครับเป็นเรือรอบ เป็นรอบ เป็นลูกรอบนะครับ อ่ามาดูครับมาดูกัน ว่า คุณลุงก็ได้ปูเยอะหรือเปล่าโอ้โห อันนี้จะเป็นหอยหวานครับคุณผู้ชม นี่หอยหวานก็มานะครับเนี่ย หอยหวานก็มา นี่นะครับโอ้ปูม้าปูดำนี่ครับตัวนี้ปูดำ นี่นะฮะ โอ้ สุดยอดสุดยอดเลย นี่นะครับนี่อีกถังหนึ่ง อันนี้ใส่ส้มตำนี่ดองใส่ส้มตำนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับ ก็จะเป็นลูกรอบแบบนี้นะฮะ นะครับเป็นลูกรอบ มันจะมีอ่าเป็นลูกรอบนี่นะฮะลูกรอบ เป็นรอบดักปูนี่นะครับนี่เลย โอ้ เช้าเช้าแต่ละงวดแต่ละงวดนี่ก็นี่นะครับ ไปดูคุณลุง ด้านโน้นด้านโน้นแก ลงไปหาเคยครับ ลงไปดูเดินไปดูเคยว่าตัวเคยมันเข้ามาหรือยัง นะ แกลงไปสำรวจหาดนะครับ ด้านโน้น แกก็รอน้ำขึ้นอยู่นะครับช่วงนี้ รอน้ำขึ้นอยู่ รอน้ำถ้าลูกเคยมันวิ่งเข้าอ่าวนี้นะครับ แล้วก็ปลามันจะตามเข้ามากินแล้วก็แกก็จะตีอวนล้อมเลยนะแกก็เดินสำรวจอยู่ เดินสำรวจอยู่ นะครับซูมให้ดู เรามาตามกันไปยาวๆครับคลิปนี้มารอลุ้นไปนะครับ มารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่า ปลาจะเข้ามาบ้างหรือเปล่านะ นะครับเรามารอลุ้นกัน พา ดูมุมสูงนะครับ พาดูมุมสูง พอแกเอามาแกก็จะปลดปลดเครื่องเรือนะ ปลดเครื่องเรือไปใส่รถซาเล้งนะครับ ก็เรือก็ผูกไว้เนี่ยนะครับ เรือก็ผูก ถึงเวลาแกก็ เอาลอบไปวางก็จะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อปลานะครับเหยื่อปลาผูกด้านใน นะครับ แล้วก็ไปโยนนะตอนนี้ช่วงนี้ปูเข้าตื้นนะครับอย่างเงี้ย นะครับอย่างลำเนี้ยนะอย่างลำเนี้ย เดี๋ยวซูมให้ดู ลำนี้แกวางอวนลำนี้แกวางอวนนะ นี่เลยฮะ สาวอวนอยู่นะ